Nemo Shop บริการขายสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Build a Zoo มีทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งผลไม้แล้วก็มีไข่ด้วยนะ และยังมีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Build a Zoo หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายเลย ทั้งถูกและไวแอดมินบริการดี ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Build a Zoo กันอีกแล้วนะครับทุกคนและเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมเปิดไข่นะครับทุกคนปลาหมึกติดสถานะหิมะนะทุกคนทั้งหมด 40 ใบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะได้เกลือนะครับหรือไม่เกลือนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ผมภาวนาอยากได้กระเบนให้หมดเลยนะครับแต่โอ้โหหมดมันคงไปไม่ได้แล้วแต่ขอสัก10 ตัวไหมจาก40นะฮะโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะก็จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์แชร์ subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับโอเคไปเลย let's go มาผมนะก็จะไม่ลืม <laughs> ที่จะเปิดไอ้นี่นะครับเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะ luck นะครับโอเคมันมีเยอะอยู่มันมี luck เยอะอยู่นะครับนี่นะครับผม40 ฟองนะครับใช่ไหม10 20 30 40อ่ะ10 20อ่ะไม่ใช่นะ <laughs> โอเคนะครับเราเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะได้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันก่อนว่าไข่นี้นะปลาหมึกสูงสุดน่าจะเป็นกระเบน นับลองมาก็ฉลามนะครับแล้วก็ปลาโลมามันคือโลมานะไม่ใช่ปลานะครับอันนี้ก็ปลาดุกนะครับแล้วก็จระเข้ นะฮะที่จริงมันไม่ใช่ปลาดุกหรอกกูจะเรียกปลาดุกอะ <laughs> โอเคเปิดเลยแล้วกันนะครับนี่ใช้สัก2อันนะครับผมเปิบนะเอ้ยมันมี Robux ปะวะ เนี่ย99นะครับซื้อแม่งเลยดีไหมเนี่ยโอ้มันไม่มีด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับเราเริ่มเลยตอนแรกหาแบบว่าเซิร์ฟที่เป็นโทเทมนะครับแต่แบบว่าหายากหาไม่เจอเลย นะครับก็เลยได้มาเปิดแบบนี้เอาเนาะไม่ได้ใช้โทเทมเพิ่ม luck 1,200% แต่ไม่เป็นไรนะเคมาเริ่มกันเลยครับ มาเปิดเอาทีจากซ้ายไปขวาบ้าง มาขอดีๆก่อนเลยเปิดประเดิมตัวแรก แม่เขาอุ้ยเฮ้ยฉลามตัว200,000โอ้โหตัวแรกอุ้ยกูดีใจเลยตัวแรกโอ้โหทุกคนลองคิดดิถ้าแบบว่าใช้ค่า luck แบบไอเนี้ยคูณแบบ1,200อ่ะอันนี้โชคแค่บวกอีก 50% เองนะครับแล้วก็มีคูณอันนี้เนาะโหถ้ามี1,200ผมว่า ลั่นอ่ะนะครับเคต่อนะฮะต่อเลย ไม่รีรอเปิบเปิบเปิบ เปิบโอ้โหจระเข้มันไม่น่ามาเว้ยเอาจริงๆนะผมว่าจระเข้มันไม่น่ามาหรอกแต่แม่งก็มาจนได้ มาโอ้โหจระเข้ โอ้โห ผมท้อว่าจระเข้อย่ามาเลยขอร้อง แม่เขาให้อุ้ย170,000นะครับปลาดุก 170,000เอาเรื่องนะโอ้ยเห็นแล้วแบบอยากแบบว่าเซิร์ฟมีโทเทมคูณ1,200อ่ะใครอยากให้ผมไปเปิดนะครับที่แบบมีโทเทม1,200คอมเมนต์มาหน่อย คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำให้คลิปหน้านะเปิดไข่บวกเปิดพวกนี้เลยนะครับแบบไปห้องโทเทม1,200นะคูณ1,200 lucky โอเค ปลาดุกอันนี้เท่าไหร่เอง 16,000 นะครับโอ้ตัวมันเล็กกว่านี้นี่มัน 170,000 นะ เปิบ 140,000 นะครับโลมานะครับโลมามานั่นแหละก็คือโลมามานะครับ <laughs> ไม่งงเนาะโอเคต่อไปครับ กระเบนมานะครับ 250,000 นะฮะอุ้ยสวยจัดกระเบนมาแล้วนะครับโอเคเราก็ได้หมดแล้ว <laughs> ปลดล็อกหมดแล้วนะ มานะครับต่อ กระเบนต้องออกเยอะๆหน่อยแล้วแบบกระเบนตัวละ 4-5 แสนนะมีให้เห็นไหมนะครับของผมนี่เปิดนะครับรหัสตัวเองนะครับได้กระเบน 300,000 มานะไม่ได้ขิงไอ้ต้นนะแต่คือกูได้กระเบน 300,000 มาเพื่อนทำไมหนอไม่ได้ใช้โชคเลยด้วยเปิดเลยนะฮะ โอเคอ๋อโลมา 180,000 นะครับ ต่ออุ้ยแต่มีแต่ตัวหลักแสนคือต้องโลไอ้ตัวที่ไม่ถึงแสนเนาะออกนะเดี๋ยวให้มันจัดการเอาเองโอเค 201,000 นะครับ มานะครับกระเบนเริ่มมานะฮะโอเคน้ำหนักตัวน่าจะต่างกันเนาะต่อวิมาเลยต่างกันนะครับ Let's go ตัวดีๆโอ้ย ผมเบื่อจระเข้เว้ยมันมาอยู่นั่นแหละเว้ย มา ตัวต่อไปโอจระเข้นะครับแต่มันน่าจะมีตัวแทนจระเข้เนาะนี่นะครับถ้าเรื่องรายได้ทั้งหมดเอาเป็น นี่โอเชียนนะครับอ๋อนี่ไงมันมีพวกกระเบนตัว 200,000 มาแทนอยู่นะครับสำหรับไปพวกนี้ไม่เป็นไรแทนได้แต่มันจะไม่สวยเนาะเพราะนี่มันเป็นแบบว่า หิมะอีกอันนึงเป็นไฟนะครับครึ่งหนึ่งไฟครึ่งหนึ่งหิมะก็เท่นะเว้ยต้น นะโอเค 54,000 ต่อไปนะครับ มาเหอะกระเบนกระเบน กระเบนโอ้ยปลาดุกฟูครับ 70,000 70,000 นะครับโอเคแต่ไม่เป็นไร ต่อเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเคมาปลาดุกฟูมาอีกแล้วนะครับ มาบ่อยว่ะมันเหมือนปลาไหลนะแต่มันก็เหมือนปลาดุกอะโอเคปลาดุกโอ้โหปลาดุก3อันติดแล้วก็ราคาไม่เหมือนกันสักอันเลยนะฮะ จัดไป ดวงผมมันมาอยู่วันเนี้ยกระเบนโอ้โห ไอ้นี่มันมาบ่อยเนาะจระเข้นี่ไม่รู้มันจะจักจะมาอะไรเยอะแยะเนาะ โอเคครับฉลามมา 150,000 นะครับเว้ยแต่ตัวแสนมีเยอะนะรอบนี้ตัวแสนมีให้เห็น ปึ๊บปึ๊บโอ้ย จระเข้กูอยากโละมึงมาก <laughs> อยากโละมันออกมากนะครับโอเคต่อ อุ้ยแบบขนาดนี้ยังได้แบบของดีเยอะนะผมไม่อยากจะคิดนะครับว่าถ้าแบบไปห้องรัก 1,200 นี่มันจะได้ขนาดไหนนะครับ เห็นจระเข้ผมหงุดหงิดโอเค 150,000 นะครับ อาจจะได้แบบฉลามกระเบนฉลามกระเบนโลมาวนอยู่นี่นะฮะไม่น่าลงมาถึงจระเข้นะครับเนี่ยพูดจระเข้มันมาทุกทีแม่งอะไรเนี่ย จัดไปป้าบเขาให้ 67,000 นะครับโอ้โหโอ้โห เริ่มแล้วว่ะมันเริ่มเกลือแล้ว 150,000 ทำไมรู้สึกว่าตัวแรกที่เราเปิดมานี่ดีสุดเลยนะเปิดหัวมา 200,000 เลยนะ เปิดหัวมา 200,000 แล้วพอไปท้ายๆมันทำไมมันเหลือแค่ประมาณ 150,000 วะ โอ้ยโอเคเราเริ่มเปิดจากฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะฮะ ฝั่งนู้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เคเปิดไปนะครับ let's go เปิบ ยังไง โอเคอุ้ย210,000นะครับผมตอนนี้นำมาแล้วนะครับผมสำหรับทางด้านปลาดุกฟู นำมาแล้วนะ <laughs> ปลาดุกฟูกูนำอ่ะ โอ้โหอุฉลามยอมหรอฉลามยอมไหมนะครับหรือกระเบนยอมไหม จะออกมาให้หรือเปล่านะครับ แม่โอเคปลาดุกอุ้ยข้างหน้าจะปลาดุกหมดเลยเหรอ จริงปะเนี่ย ข้างหน้าจะปลาดุกหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงอ่ะไอ้เคนะ ถือว่าขอว่ะอะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ไอ้เค เปิบเปิบเปิบ โอ้ยเพิ่งพูดไปเมื่อกี้มึงออกอีกแล้วนะไอ้เค แม่ง โอเคครับเปิบ140,000นะครับโลมาเอ้ยถูกแล้ว140,000โลมา ไป let's go อันนี้ได้อะไรอ่ะ เปิบเปิบเปิบโอ้ย76,000นะครับก็ยังน้อยเนาะอยากได้มีแม้จระเข้แสนขึ้นอ่ะ จระเข้แสนขึ้นมานี่โคตรเท่นะครับ แบบว่ามันได้ยากมากเลยนะถ้าจระเข้แสนขึ้น โอเคฉลามนะครับ150,000ก็โอเคก็โอเค ต่อครับ โอเคจระเข้50,000อันเนี้ยไม่ค่อยสำหรับกูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มึงไม่ต้องมานะที่หลัง นะครับต่อไป โอ้โห50,000กับ40,000มาคู่กันเลย แม่งดวงผมมันเป็นอะไรวะวันนี้มันไม่ค่อยรุ่งเลยเว้ย ปึ๊บปึ๊บ140,000โลมาขอตัว300,000ได้ไหม part นี้ขอตัว300,000ได้ไหม ขอแค่นั้นเลยแสนเอ้ยนี่ไงจระเข้หลักแสนขึ้นมาแล้วเว้ยเฮ้ย120,000ว่าทุกคนพูดปุ๊บมาปั๊บเลยโอ้โหจระเข้ถ้าแสนขึ้นอะมันพอคุยเฮ้ยถ้าแบบมาหลัก50,000นี่ไม่เอาได้ไหม เนี่ยแบบเนี้ยไม่เอาเลยกูไม่เอา <laughs> ก็เนี่ยกูไม่เอามาทำไมล่ะเดี๋ยว40,000เนี่ยโอ้โห พูดปุ๊บมันมาปรับจริงนะพวกนี้มันทักไม่ได้นะครับ แต่กระเบนต้องมาแล้วปะ โอ้โหปลาดุกฟูอ่ะโอเคเหลือ2ใบสุดท้ายนะฮะ กระเบนมาหน่อย โอ้โหโลมากระเบนกระเบนขอฟองสุดท้ายกระเบนมากระเบน300,000กระเบน300,000ยังไงโอ้โห140,000นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เกลือเนาะ3ตัวนี้ก็ไม่เกลือมากนะครับแต่ไอ้เชี่ยเนี่ยเกลืออยู่นะครับแต่2ตัวนี้ไม่เกลือนะครับก็บทสรุปเลยนะครับ ก็มีตัวที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นปลาดุกตัวนี้เนาะข้างหน้านะครับผม 215,000นะครับแล้วก็ลองลงมาตรงนี้นะครับผม ก็คือเจ้าฉลามนะตัว200,000เป๊ะๆ ก็ ถามผมว่าคุ้มไหมหรอก็ได้นะเพราะว่าไอ้นี่ต้นตกเองฟาร์มเองเลยนะครับไม่ได้ซื้อมาเนาะมันตกเองเลยคือแบบมันบอกว่ากูเก็บมา2วันนะเนี่ยเก็บมา2วันนะครับกว่าจะได้มาถึงอันนี้ก็นี่นะครับก็ผมว่าคลิปนี้กลางๆค่อนข้างดีละกันไม่ถึงลงไปเกลือนะครับเพราะว่ามันได้ตัวดีๆมาอยู่นะแล้วก็ตอนแรกมัน15ล้านต่อ1วินะครับเรามาดูกันว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วนี่ขึ้นมาเป็น19ล้านนะครับ ขึ้นมาเป็น19ล้านเอาเรื่องมันถ้าแบบว่าเคลียร์พวกตัวกากๆออกไปเนี่ยพวกตัว 4 5 หมื่น 6 หมื่นแล้วเอาพวกนี้ใส่ ผมบอกเลยว่ายังไงก็มีแต่20 ล้านต่อวินะอันนี้ก็ต้องมาดูนะผมว่ายังไงก็แตะนะครับทุกคนโอเคผมว่าคลิปนี้นี่ไม่เกลือนะ ได้นะครับคลิปนี้นะฮะโอเคใครเห็นยังไงนะครับก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe นะบอกเลยว่ารอบหน้าใครอยากให้ผมเนี่ยไปเปิดในห้อง lucky 1,200 เนี่ยคูณ 1,200 นะครับคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆแล้ว subscribe ด้วยนะครับติดตามไว้เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปเปิดนะครับให้ดูเลยว่าจะเป็นยังไงโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผมบ๊ายบาย